ตามต่อคดีของน้องจีฮุนนะฮะน้องเจ็ดขวบที่เสียชีวิตภายในรถรับส่งของโรงเรียนที่เป็นรถตู้ที่ชลบุรีนะฮะล่าสุดเองผลชันสูตรออกมาแล้วนะครับแล้วก็พ่อแม่ของน้องจีฮุนก็คือเดินทางไปรับศพน้องนะฮะเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาเมื่อวานฮะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าอ่ะคุณผู้ชม พ่อแม่เนี่ยเดินทางจากชลบุรีนะครับไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อรับศพน้องจีฮุนกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา นักข่าวถามพ่อกับแม่ของน้องจีฮุนนะฮะ คือ บอกว่ายอมรับ ว่าต้องร้องไห้ทุกวันเลยคิดถึงลูกสาวมาก ปกติเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจีฮุนจะไปด้วยตลอดไม่เคยห่างกันเลย ตอนนี้บอกเลยฮะพ่อแม่ทำใจไม่ได้กับการสูญเสียน้องครั้งนี้นะครับ ส่วนผลการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตนะครับอาจเกิดจากภาวะฮีทสโตรกนะครับเนื่องจากภาวะตับเปลี่ยนสีเบื้องต้นทางครอบครัวไม่ติดใจแล้วนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการทุกอย่างตามที่ครอบครัวได้ร้องขอไปแล้ว ส่วนการพูดคุยกับทางโรงเรียนยอมรับว่าทางโรงเรียนเนี่ยก็พยายามติดต่อมาแต่ว่าทางครอบครัวยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยจริงๆครับเพราะว่าต้องทำใจคือตอนนี้ทำใจไม่ได้ไม่อยากคุย สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คืออยากจัดงานศพของลูกสาวให้เสร็จสิ้นไปก่อนครับ
ทางคดีก็ยังไม่มีอะไรที่ติดใจครับ เพราะว่าทางคุณหมอท่านท่านสันนิษฐานแล้วก็ อธิบายมาค่อนข้างจะละเอียดแล้วครับ ก็ส่วนตัวยังยังครับยังที่บ้านยังยังยังทำใจกับเรื่องนี้ค่อนข้างจะยากเลยครับ แล้วก็ ยัง ไม่โอเคในการที่จะเคลียร์กับทางโรงเรียนเลยครับครับ ยังไม่ได้พูดคุยยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยเลยครับ อธิบายมา
เอาไปดูบรรยากาศงานศพของน้องจีฮุนที่วัดบ้านเก่าที่จังหวัดชลบุรีนะฮะคุณผู้ชมครับ มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็มีการสวดพระอภิธรรมไปคืนแรกนะครับมีฝ่ายปกครองข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชาวบ้านไปแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ว่าคุณครู ของโรงเรียนที่น้องจีฮุนอยู่ ยังไม่มีใครเดินทางไปร่วมงานในคืนแรกนะครับ พิธีสวดอภิธรรมศพเนี่ยจะมีขึ้นทั้งหมดเจ็ดวันนะครับแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจสิบห้ากันยายนนี้นะครับ
ครับ
พ่อแม่ของน้องจีฮุนฝากบอกว่าอยากให้คดีของลูกสาวเป็นอุทาหรณ์
อืม
ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไหมฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการได้ไหมฝากไปถึงโรงเรียนต่างๆได้ไหมว่าควรจะมีมาตรการที่เข้มงวดมากกว่านี้หรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องของรถที่รับส่งนักเรียนมันเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆแบบนี้ไม่อยากให้เกิดแบบนี้อีก
ครับ
เหมือนที่เราอ่านข่าวไปฮะเคยอ่านหลายปีแล้วตอนนี้ก็ต้องกลับมาอ่านข่าวแบบนี้อีกนะฮะ
ครับ เนาะ ใช้ความระมัดระวัง
อืม
ให้มากขึ้นคุณผู้ชมครับ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้